เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีปัญหาเรื่อง ไขมันสูงมีโอกาสที่จะเกิดโรคไขมันอุดตันทั้งหลายนี่นะครับเลซิตินคือพระเอกเขาจะเข้าไปทำละลายไขมันให้มีการกระจายตัวให้ไม่มีการตกตะกอนนะครับในถุงน้ำดีหรือแม้แต่อันนี้งานวิจัยยังไม่สมบูรณ์นะครับหมอยังนะแต่ว่า น่าจะมีส่วนช่วยในการที่ท่อน้ำนมอุดตันในคุณแม่ที่คือที่ไหนก็ตามที่มีการอุดตันของไขมันเนี่ยเลซิตินเนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปช่วยได้หมดเห็นไหมครับอ่ะหนึ่งเขาช่วยละลายไขมันช่วยลดการดูดซึมของไขมันจากลำไส้ เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับไม่ไปกระทบกับตับไตทั้งหลายเลยนะยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลนั้นคอเลสเตอรอลลดลงนะครับ ยับยั้งการเกาะของคอเลสเตอรอลที่ผนังหลอดเลือดนะครับนะแล้วก็ยับยั้งการสะสมไขมันที่ผิดปกติในอวัยวะภายในทุกส่วนโดยเฉพาะที่ตับ ในห้องนี้นะครับวันนี้เนี่ยไขมันพอกตับไขมันแล้วตับอักเสบแล้วก็ตับแข็งเนี่ยไม่ใช่เกิดจากกินเหล้าแล้วไม่ใช่เกิดจากไวรัส บี ไวรัส ซี ไวรัส เอ แล้วแต่เกิดจากไขมันมันเยอะเพราะว่าทุกวันนี้เรากินไขมันเยอะใช่ไหมครับอาหารอร่อยไหม กินแป้งเยอะๆกลายเป็นไขมันไหมกินไขมันเยอะๆกลายเป็นไขมันไหมโอ้โหไขมันพอกตับครับดังนั้นเนี่ยเลซิตินกำลังเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมานะเลซิตินยับยั้งการสลายยับยั้งการสะสมไขมันในตับสลายไขมันที่มีอยู่แล้วออกไปจากตับเพราะฉะนั้นปลอดภัยไหมครับ ปลอดภัยปลอดภัยไหมแต่ดีกว่าคนอื่นตรงไหน ดีกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเลซิตินของเรานั้นมีคาโรทีนอยด์สามอย่างและไลโคปีนซึ่งจะทำให้ไขมันที่ยังเหลืออยู่บ้างนี้ไม่ถูกออกซิเจนเข้าไปทำให้เกิดการอักเสบการบูดเน่าของไขมันจะทำให้การอักเสบลามไปยังเซลล์ตับแล้วก็จะทำให้ตับอักเสบแล้วก็เป็นตับแข็งในอนาคต เราปกป้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเลซิตินคนอื่นสู้เลซิตินเราได้ไหม ไม่มีทางเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่อ้วนท้วนเดาได้เลยนะครับว่าฉันอ้วนไขมันเกินเพราะฉะนั้นมันจะต้องไปซุกอยู่ที่ไหน ในตับแน่ๆดังนั้นไม่ต้องกินเหล้าเป็นตับอักเสบได้ไหม เป็นตับแข็งได้ไหมโอ้โหวันดีคืนดีเหล้าไม่กินถือศีลห้าไม่แตะอบายมุขใดๆเลยแต่ กินไขมันอ้วนเอาอ้วนเอาในที่สุดเป็นตับแข็งโดยไม่รู้ตัว นี่ครับนี่คือคนจำนวนมากไปผ่าตัดเสร็จปุ๊บเอ้า ไปผ่าตัดด้วยเรื่องอื่นนะครับแต่ว่าดันไปเห็นตับเป็นตับแข็งไปเสียแล้วแย่ไหมครับ โอ้นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดมากๆเลยเพราะฉะนั้นเลซิตินของเราปกป้องตับหัวใจสมองผิวพรรณได้ดีกว่าเลซิตินทุกชนิดในประเทศไทยจริงไม่จริง เพราะเลซิตินอื่น เพราะคนอื่นที่ผลิตเลซิตินเขาไม่เข้าใจว่าการยับยั้งไขมันไม่พอมันต้องยับยั้งการอักเสบของไขมันด้วยใช่ไหมครับซึ่งเรามีไหม เรามีไลอัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็ไลโคปีนคอยยับยั้งด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างทำงานครบสมบูรณ์โอเคนั่นนี่คือเลซิตินที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ ไม่มีใครสู้ใช่ไหม อืมอ้วนๆต้องทำอะไร กินเลซิตินทันที นะครับอย่าไปโทษไวรัสอย่าไปโทษเหล้าอุ้ยดมเหล้าของผัวฉันมันกินเหล้าทุกวันฉันดมทุกวันตับอักเสบเลย ความจริงผัวกินเหล้าเมียกินกับแก้ม <laughs> เมียอ้วนชู นะผัวยังไม่เป็นอักเสบเลยเมียอักเสบแล้ว <laughs> โอเคไม่เอานะครับนะเพราะฉะนั้นผัวกินเหล้าไปเมียกินเลซิตินไป โอ้ไหม อ่าโอเคเลยโอเคเอาละเอาผ่านไปเลย นะครับนี่อีกสามนาที มีคาโรทีนอยด์ในเลือดเยอะมะเร็งไม่เกิดโรคหัวใจไม่เกิดนะครับมีเลซิตินในร่างกายเยอะ หลอดเลือดไม่ตีบไม่แตกไม่ตันดีไม่ดี นะอ่าโอเคครับแล้วก็อีกนิดนึงนี่เห็นไหมครับไขมันพอกตับน่ากลัวมาก เห็นไหมครับหมอคอยดูในประเทศไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นตับอักเสบ เอ็น เอ เอฟ แอล ดี เนี่ยคือตับอักเสบที่ไม่เกี่ยวกับ ไขกับเกี่ยวกับกินเหล้ากับไวรัสเป็นตับอักเสบที่เกิดจากไขมันพอกตับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องโทษเหล้าไม่ต้องโทษไวรัสทั้งหลายโทษไขมันที่สะสมโอเคไหม เพราะฉะนั้นไขอ้วนๆอยู่กระซิบเลยพี่ขาตับพี่สบายดีไหม โอเคนะอ่านั่นน่ะแล้วก็ บอกก็เลยว่าเลซิตินจะไปช่วย ปกป้องตับพี่นะอ่า โอเค